เรียกว่ากลายเป็นดราม่าแก่คุณผู้ชมหลังจากที่นิ้ง โศภิดาอดีตมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2018 ได้มีการให้สัมภาษณ์ในรายการ WOODY FM นี่ครับกับประสบการณ์การให้คำปรึกษาก่อนแต่งงานครับระหว่างนั้นเนี่ยก็มีคำถามหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือถ้าลูกกับสามีจมน้ำพร้อมกันและคุณเลือกช่วยได้แค่1คนคุณจะเลือกใครนั่นเองเนี่ยโดยผู้ให้คำปรึกษาเน้นว่าต้องเลือกเท่านั้นและคำตอบจะสะท้อนทัศนคติของแต่ละคนต่อความสัมพันธ์ครับซึ่งคำตอบของนิ้งเนี่ยนะครับนิ้งเลือกตอบบอกว่านิ้งขอเลือกสามีค่ะเพราะว่าสามีคือคู่ชีวิตที่ต้องอยู่ด้วยกันจนแก่นั่นเองนะฮะคำตอบนี้ทำให้วูดดี้ถึงกับน้ำตาไหลออกมาครับเพราะว่ารู้สึกถึงความซื่อตรงและก็จริงใจของนิ้งในการแสดงมุมมองของชีวิตคู่นั่นเองครับคุณผู้ชมแต่แน่นอนครับว่าเสียงตอบรับจากสังคมแตกออกเป็น2เสียงนะฝั่งหนึ่งก็ชื่นชมในความตรงไปตรงมาและเข้าใจว่าคำถามนี้เป็นเพียงคำถามสถานการณ์จำลองเท่านั้นแต่อีกฝั่งก็รู้สึกว่าสะเทือนใจมองว่าคำตอบนี้อาจจะสะท้อนความไม่ให้ความสำคัญกับลูกเนี่ยหลายคอมเมนต์ก็ตั้งคำถามเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมว่าถ้าลูกโตมาแล้วเห็นคลิปนี้จะรู้สึกยังไงนั่นเองนะบางคนมองว่าคำถามไม่มีถูกผิดแต่อารมณ์แม่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเลือกช่วยลูกโดยสัญชาตญาณนั่นเองครับและแน่นอนว่าจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเนี่ยว่าเรื่องนี้เสียงเนี่ยแตกออกเป็น2ฝั่งนะฮะคุณผู้ชมทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนั่นเองเช่นเดียวกันกับณัฐ จุฑารัตน์เนี่ยหรือว่าณัฐแฟนสาวของโชครถแห่นั่นเองครับที่ได้ฟังการสัมภาษณ์นี้แล้วก็ได้มีการออกมาวิจารณ์อย่างรุนแรงเนี่ยใช้คำที่ไม่สุภาพสักเท่าไหร่จนทัวร์ลงนั่นเองนะครับซึ่งการเลือกคำตอบของนิ้ง โศภิดาเนี่ยก็คือตอบไปบอกว่านิ้งเลือกสามีค่ะเพราะว่าสามีคือคู่ชีวิตที่ต้องอยู่ด้วยกันจนแก่นั่นเองนะแต่ว่าทางด้านของนัส จุฑารัตน์เนี่ยกลับมองตรงข้ามกันเนี่ยแล้วก็เลือกลูกก่อนสามีในกรณีฉุกเฉินตามคำถามที่มีการจำลองกันเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมต่อมาครับหลังจากที่เกิดดราม่าเกิดขึ้นกับนิ้ง โศภิดานะฮะแล้วนัส จุฑารัตน์เนี่ยก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะฮะคุณผู้ชมก็ได้มีการออกมาขอโทษนิ้งแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าทัวร์ลงนั่นเองพร้อมกับขอโทษที่วิจารณ์แบบรุนแรงนะครับแล้วก็ใช้คำที่ค่อนข้างรุนแรงนั่นเองนะฮะโดยข้อความที่นัทได้มีการพิมพ์เอาไว้เนี่ยบอกว่า เมื่อคืนทัวร์ลงทั้งคืน เรื่องที่ไปแซะคุณนิ้งโศภิดา ที่นางเลือกช่วยผัวก่อนลูก มาคิดทบทวนแล้วก็รู้สึกว่าไปแซะเขาแรงขนาดนั้นทำไมนะครับคุณผู้ชม ชีวิตใครชีวิตมันเขาอาจจะผ่านอะไรมากับสามีเขาก็ได้ เรามันคนนอกไม่น่าไปสาระแนยุ่งเรื่องเขาเลย จะรักลูกตัวเองก็รักไป ไม่ต้องไปสั่งสอนคนอื่น ชีวิตเราก็ไม่ใช่จะ perfect ยังไงขอโทษคุณนิ้งและแฟนคลับด้วยนะคะ พร้อมกันนี้เนี่ยนะฮะก็ยังมีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวอีกด้วยบอกว่า เวลานั้นผิดไม่ต้องช่วยกันนะ ให้เขาด่าเถอะบางทีมั่นเกินนะครับทำอะไรไม่ค่อยคิด จะได้เรียนรู้แต่ทัวร์ก็ยังลงอยู่ดีครับคุณผู้ชมจนกระทั่งออกมาอัดคลิปขอโทษจากใจอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะ
ทัวร์ลงอีกแล้วจ้า หลังจากที่เห็นคลิปนี้เมื่อคืนใช่ไหมคะ อยู่ที่ฮ่องกง ก็โพสต์แล้วก็แชร์มา แล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นเครื่องกลับไทย 3 ชั่วโมง กินอิ่มนอนหลับสบายใจฉ่ำเฉิบไม่รู้เรื่อง พอถึงไทยปุ๊บ message เด้งไม่หยุดตึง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  คอมเมนต์วิ่งไป 2,600 คนแชร์ไปไม่รู้เท่าไหร่ โอ้โห แล้วมานั่งอ่านคอมเมนต์แบบ ก็ยังเกิดความสงสัยอยู่ว่าสิ่งที่กูพูดมันผิดอะไร เพราะความที่เรามองว่าเราก็เป็นแม่คนหนึ่งเหมือนกัน ทำไมเขาถึงเลือกแฟนตรงนั้นนะไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันคือคำถามปลายเปิด ไม่รู้ว่ามันคือคำถามตามหลักจิตวิทยา เพราะว่ายอมรับว่าเรียนน้อย แล้วก็โง่ค่ะ ไม่รู้เรื่องนี้เลย พยายามจะถามพี่ปุ๊กโทรหาก็หลับไปแล้ว เพราะบ้านเขาตี 4นะ ถึงไทยตอนเที่ยงคืน เพราะว่าอยากรู้ว่าเฮ้ยมันผิดอะไร มันผิดตรงไหน คือเราอยากฟังเหตุผลที่เป็นเหตุผลจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางคนก็ด่าแบบเอาเป็นเอาตายเลย ด่าถึงกำพืช ด่าถึงแบบการศึกษาชนชั้นต่ำชั้นล่างตลาดล่าง คือยินดีให้ด่าได้เลยค่ะ แล้วก็น้อมรับ เพราะว่าด้วยแคปชั่นแล้วก็คือต่ำตมจริง คือเราเป็นบุคคลที่พอมีคนติดตาม เราไม่สมควรที่จะ วิจารณ์ใครที่มันรุนแรงขนาดนั้น ต่อไปก็จะคิดให้มากกว่านี้ แล้วก็จะ ต้องบอกว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่ได้อยากขอโทษซ้ำๆหรอกค่ะ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้คิดอะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะ แล้วก็มือไว แล้วก็ใจเร็ว <laughs> ขอโทษคุณนิ้งด้วยความจริงใจนะคะ แล้วก็ขอโทษ FC คุณนิ้งด้วย แต่จะโกรธต่อ จะเลิกติดตาม จะไม่ให้อภัยตรงนี้นะ เคารพทุกการตัดสินใจเลย ก็ต้องยอมรับว่า ผิดจริง แล้วก็ขอ FC ของนัทนะคะ ไม่ต้องปกป้อง ไม่ต้องช่วย เพราะมันคือเรื่องที่ควรที่จะได้สติ บางเรื่องเราก็ไม่ได้เรียนรู้ในชีวิตต่างๆ ตั้งแต่โตมาเนาะ ก็ต้องให้สังคมสอนบ้าง เอาเป็นว่าจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกค่ะ ขอโทษจากใจค่ะ
ในส่วนของนิ้งโศภิดาเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ Facebook นะฮะหลังจากที่เกิดดราม่าเกิดขึ้น โดยบอกว่าขอบคุณพี่วูดดี้ที่ให้โอกาสพวกเรามาแชร์และก็แบ่งปันชีวิตคู่ เราได้มีการทำการให้คำปรึกษา ก่อนแต่งงานเนี่ยและก็วางแผนการใช้ชีวิตคู่ในรายการเนี่ยได้มีการยกตัวอย่างคำถามซึ่งเรื่องของ priority นะฮะการจัดลำดับความสำคัญของชีวิตคู่เนื่องจากว่าเราทั้งคู่เป็นคริสเตียนครับและการสร้างชีวิตคู่นั้นสำคัญมากเพราะชีวิตคู่ไม่ควรที่จะจบลงด้วยการหย่าร้างนั่นเองนะฮะในตอนวันที่แต่งงานนิ้งบอกว่าข้อคัมภีร์ที่ใช้ในวันนั้นนิ้งจำได้ขึ้นใจนะครับปฐมกาล2:24 เพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงจากบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเมื่อเราตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแล้วในฐานะคริสเตียนครับคุณผู้ชมสามีภรรยาเป็นหนึ่งเดียวกันดังนั้นการจัดลำดับความสำคัญก็สำคัญในคำถามที่ต้องเลือกเนี่ยทำไมนิ้งเลือกสามีเป็นคำถามเชิงจิตวิทยาเนี่ยครับคุณผู้ชมที่ตอนนั้นนิ้งคิดถึงความสำคัญของชีวิตคู่ถ้าเราให้ฐานะพ่อแม่ดูแลซึ่งกันและกันแสดงความรักที่มีต่อหน้าลูกใส่ใจสามีในวันที่สุขและทุกข์และเป็นตัวอย่างให้กับลูกจะสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับลูกในด้านของอารมณ์ด้านของความรักแล้วก็ความนับถือตนเองนั่นเองครับและที่นิ้งบอกว่าเพราะว่าสามีจะอยู่ด้วยกันยามแก่ในความคิดของนิ้งเมื่อลูกโตขึ้นเขาต้องไปมีชีวิตและก็สร้างครอบครัวแต่เราเลือกสามีคนนี้คือคู่ชีวิตและคู่พระพรไม่ว่าวันเวลาอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่สัญญาที่ให้ไว้ในวันแต่งงานคือจะรักกันจนกว่าพระเยซูจะรับเราไปนั่นเองครับสำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักครอบครัวนิ้งตีความไปต่างๆนานามากมายชีวิตคู่ของนิ้งคือทำงานด้วยกันทุกวันจนวันที่มีลูกเราสองคนตกลงเลี้ยงลูกกันเองโรงเรียนการเลี้ยงลูกนะครับและก็ช่วยกันเลี้ยงดูแลพัฒนาการของลูกทุกย่างก้าวไปด้วยกันเราเลือกที่จะใช้เวลาให้กับลูกไปด้วยกันแต่ในความรักก็ไม่ได้มีความ perfect ไปในทุกเรื่องแต่มันคือความเข้าใจการสื่อสารและให้อภัยแล้วก็จับมือการฝ่าฟันอุปสรรคมากมายครับในหมวกของเจ้าของธุรกิจหมวกภรรยาและหมวกของแม่ของลูกนะฮะดังนั้นอย่าตัดสินคนแค่คำพูดสั้นๆมองเพื่อการกระทำระยะยาวชีวิตและก็ประสบการณ์ที่แต่ละคนเจอมานั้นไม่เหมือนกันนั่นเองครับคุณผู้ชมและด้วยคำตอบของนิ้งเองนะครับคุณผู้ชมทำให้ตามมาด้วยดราม่าและก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยครับทำให้เจไดไตรนุภาพสามีของนิ้ง โศภิดาเนี่ยได้มีการออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้นะฮะเมื่อชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าขอเลิกติดตามคุณกับคุณนิ้งนะคะจากการที่เราฟังคุณสัมภาษณ์จากรายการของคุณวูดดี้ว่าคุณนิ้งเลือกลูกก่อนคุณเราฟังแล้วดูหดหู่ใจมากและยอมรับว่าเสียใจที่ชอบคุณและก็คุณนิ้งที่คุณสองคนเป็นคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานคุณนิ้งเป็นคนสวยมีมงกุฎระดับโลกการันตีนะฮะแต่ว่าจิตใจและก็ทัศนคติที่คุณนิ้งตอบเราเป็นแม่หดหู่ใจ และรู้สึกว่าลูกเราโชคดีมากที่มีเราเป็นแม่ อย่างน้อยในวินาทีที่เขาต้องการเรา เขาจะรู้ได้เลยว่าพ่อและแม่ยอมตายเพื่อเขาได้ ขอเลิกติดตามคุณนะคะ รับไม่ไหวและรับไม่ได้จริงๆค่ะ ปล.ขอบคุณทุกคลิปที่ผ่านมาเป็นประโยชน์มากๆค่ะ และขอให้ทำคลิปดีๆ สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนต่อไปนะคะนะฮะแน่นอนว่าเจไดเนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความตอบกลับผ่าน IG Story ด้วยนะครับบอกว่าขอบคุณครับผมว่าคุณน่าจะฟังแล้วไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรครับ ผมมั่นใจในสิ่งที่พวกเราสองคนเสียสละเพื่อลูกมากกว่าชีวิตแน่นอนเนี่ยไปแคปโมเมนต์สั้นๆ แล้วก็เอาไปต่อกันแบบสิ้นคิด ไม่แปลกใจที่ประเทศไม่เจริญ สุดท้ายพวกเราทุกคนต้องรับผิดชอบต่อพระเจ้ากันเอง จากนั้นเนี่ยนะฮะเจไดเองก็ได้มีการโพสต์เพิ่มเติมบอกว่าเรื่องดราม่าคนดูเป็นล้านความรู้ดีๆ คนดูเป็นหมื่นไม่แปลกใจครับ พวกคนที่มาด่าครอบครัวผมไว้ก่อนคุณจะเขียนดูให้ครบก่อนนะครับ และมีการโพสต์ต่ออีกด้วยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเห็นคนที่มาตอบส่วนมากเป็นแม่และภรรยา ผมอ่านแล้วผมพอเดาออกเลยว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นแบบไหน อย่าเอาความจริงของตัวเองคนเดียวมาเป็นความจริงของคนอื่นนะครับ ก่อนจะบอกว่าเอาเวลาในแต่ละวันฟังความรู้ดีๆ ฝึก AI ให้เก่งเถอะครับ เมืองนอกเข้าไปถึงไหนกันแล้ว เรายังมัวนั่งดราม่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ถ้าอยากให้ผมสอน ผมสอนฟรีทุกวันพุธทาง YouTube Facebook Live เนี่ยฮะแล้วก็วงเล็บบอกว่าเดี๋ยวหาว่าไม่ช่วยคนด้อยโอกาสอีกนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวเนี่ยคุณผู้ชม หลังจากที่มีการตอบคำถามว่าระหว่างสามีกับลูกจมน้ำพร้อมกันคุณจะเลือกใครเนี่ยเพราะว่าช้อยเนี่ยเลือกได้แค่คนเดียวเท่านั้นถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชมเจอแบบนี้เนี่ยจะเลือกใครแล้วก็เพราะอะไรเนี่ยถ้าต้องเลือก1คนนั่นเองเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นคำถามจิตวิทยานั่นเองนะฮะตอบอะไรไปก็มีแต่ผลเสียนั่นเองครับคุณผู้ชม